ย้อนรำลึกภารกิจท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี เมื่อครั้งที่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีดำรงตำแหน่งเป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาได้ทรงจัดตั้งโครงการแห่งพระองค์ ไว้หลายโครงการ เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ ได้แก่โครงการ สายใยรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เดิมชื่อโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูก ก่อตั้งขึ้นโดยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ที่ทรงตั้งปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทรงเลี้ยงดูพระโอรสด้วยพระกสิลธารา น้ำนมของพระองค์เอง และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทิปังกรรัศมีโชติได้รับการถวายพระกสิลธาราจากพระมารดานานถึง7 เดือน ซึ่งโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับสถาบันครอบครัว และการมีส่วนร่วมในการดูแลเด็กและเยาวชนของภาครัฐและเอกชน อันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของสถาบันครอบครัว และลดปัญหาสังคมอีกทางหนึ่ง ทั้งนี้ได้ก่อตั้งโครงการนำร่องใน 4 พื้นที่ได้แก่ พื้นที่โครงการในพระองค์ 904 กรุงเทพมหานคร อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมือง อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมาได้มีการขยายผลจึงได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสายใยรักแห่งครอบครัว เพื่อเป็นศูนย์ต้นแบบในการดำเนินงาน โครงการระดับภาค 4 ภาค ได้แก่ภาคกลาง จังหวัดราชบุรี ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมา และภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช โครงการสายใยรักแห่งครอบครัวเป็นการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวโยงกับความผูกพันในครอบครัว ช่วยให้ครอบครัวเกิดความเข้มแข็ง ความเป็นอยู่ที่ดีเน้นเรื่องปากท้องของประชาชน โดยกำหนดกิจกรรมใน 3 รูปแบบได้แก่ ศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ งานโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว Data Center ศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนา Training Center และศูนย์บริการโดยโครงการสายใยรักแห่งครอบครัว Service Center 2. ศูนย์ศรีทวีรักษ์ เนื่องด้วยการประเมินประชากรของไทย พบว่าอัตราจำนวนประชากรผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอีกไม่เกิน 10 ปี สังคมไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ขณะดำรงตำแหน่งพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงตระหนักว่าผู้สูงอายุเป็นบุคคลที่ในอดีตทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติไว้มากมาย สมควรที่จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ตอบแทนจากสังคม จึงทรงจัดตั้งศูนย์ศรีทวีรักษ์ ซึ่งมีความหมายว่าศูนย์แห่งการแบ่งปันและเพิ่มพูนความรักขึ้นภายในเขตพระราชฐาน 193 เพื่อทำนุบำรุงและบริการผู้สูงอายุ ระหว่าง 65-80 ปี ให้ได้รับการพักผ่อนอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิต ทั้งนี้ทรงเน้นรูปแบบการดำเนินงานคล้ายคลึงกับศูนย์เด็กเล็ก โดยการให้ลูกหลานพาผู้สูงอายุมาฝากดูแลในช่วงกลางวัน เพื่อไปประกอบอาชีพ ให้ผู้สูงอายุได้พบปะสังสรรค์และรวมกลุ่มทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนในวัยเดียวกัน และศูนย์แห่งนี้จะเป็นต้นแบบของการจัดบริการสวัสดิการสังคม เพื่อการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุ ตลอดจนเติมเต็มช่องว่างระหว่างผู้สูงอายุ ครอบครัวและสังคมในสภาพปัจจุบัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ได้ใช้พื้นที่ควบคุมในโครงการส่วนพระองค์ 904 วังสุโขทัย จัดตั้งสตูดิโอสุโขโยคะ เพื่อให้ข้าราชบริพารในพระองค์และประชาชนทั่วไปได้ยืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกาย และส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงมีจิตใจเบิกบานแจ่มใส ตามแบบฉบับคนรุ่นใหม่ ทั้งนี้ภายในสตูดิโอสุโขโยคะได้รับการตกแต่งสวยงามในสไตล์มินิมอลลิสต์โดยวัสดุธรรมชาติและลวดลายไม้เพื่อให้ความรู้สึกอบอุ่น ด้วยห้องฝึกโยคะแบบกระจกโปร่ง เปิดรับแสงจากธรรมชาติ ในส่วนที่ 4 ศิลปาชีพ 904 House Show คอลเลกชันออกแบบจากผ้าขาวม้า ในงานศิลปาชีพ 904 House Show พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์ พระวรชายาทรงมีส่วนร่วมในการออกแบบผลิตภัณฑ์ รวมถึงสร้างสรรค์งานดีไซน์ใหม่ๆจากผ้าขาวม้าและผ้าปุยเฉียง โดยผลิตภัณฑ์ในคอลเลกชันนี้มีทั้งกระบุง ตะกร้า กระเป๋า และเครื่องประดับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์โปรดผ้าขาวม้า เมื่อเสด็จไปที่ต่างๆ ประชาชนจะนำผ้าขาวม้ามาตกแต่ง บริเวณงานและพระองค์จึงทรงขอซื้อมาแล้วนำมาดีไซน์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าของผ้าขาวม้า และเป็นการช่วยชาวบ้านที่ทอผ้าขาวม้า รวมไปถึงเพื่อช่วยผู้ประสบภัยในถุงยังชีพที่พระราชทานให้ก็จะใส่ผ้าขาวม้าลงไปด้วย เพื่อที่ประชาชนจะได้ใช้กันเยอะๆ สำหรับการออกแบบงานแต่ละชิ้นนั้นไม่เหมือนกันเนื่องจากทรงวาดรูปไม่เก่ง ขึ้นอยู่กับพระอารมณ์ในขณะนั้นทำให้ลวดลายในแต่ละชิ้นที่ทรงออกแบบจะไม่ค่อยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามราคาผลิตภัณฑ์ในร้านศิลปชีพ 904 พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ทรงได้ตั้งในราคาที่พอเหมาะ เพื่อให้ประชาชนทุกระดับสามารถซื้อได้ หลังจากที่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2557 ที่ผ่านมา และได้เดินทางกลับไปยังอำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรี เพื่อกลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายที่บ้านเกิด ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จากวัดประดู่ พระอารามหลวง อำเภอวัดเพลง จำนวน 9 รูปมาประกอบพิธีทำบุญตักบาตร และถวายภัตตาหารเช้าพระนายบ้านทุกเช้าเป็นเวลา 9 วัน พร้อมกับนายอภิรักษ์และนางวันธนีสุวดี บิดา